กองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ได้ตอบสนองนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกนะคะที่ให้ความสำคัญและหาแนวทางช่วยเหลือทหารใหม่ค่ะซึ่งเป็นน้องเล็กของกองทัพบกที่ไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ ที่ห้องสอนอบรมหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ สี่ กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ได้จัดกำลังพลที่มีความสามารถและประสบการณ์ในการสอนหนังสือภายในหน่วยฝึกทหารใหม่จำนวนสองนายค่ะซึ่งจบการศึกษาจากคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายและมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นคุณครูนะคะช่วยสอนหนังสือให้กับกำลังพลทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ไม่สามารถอ่านออกเขียนได้จำนวนเจ็ดนาย ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์บนชาติพันธุ์บนเขาค่ะให้ได้รับโอกาสในการศึกษาเรียนรู้มีทักษะการอ่านเขียนภาษาไทยขั้นพื้นฐานตามโครงการพี่สอนน้องเพื่อนสอนเพื่อน โดยจะทำการเรียนการสอนหลังช่วงเวลาอบรมหรือว่าในช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากการฝึกในแต่ละวัน ซึ่งทหารใหม่ในโครงการมีความสนใจและตั้งใจเรียนค่ะเพื่อให้ตนเองสามารถอ่านและเขียนและนำไปใช้ประโยชน์ในการศึกษาเล่าเรียนต่อไป